คู่จิ้นหรือคู่จริง
คู่จิ้นหรือคู่จริง
ปอนภูวิน
เฮ้ยมันจะไม่จริงได้ยังไง มันมาขนาดนี้มันมันคือ is real
แรงขนาดนี้
ยังไงก็คือจริง วันเกิดก็ไปหากันซื้อกีตาร์ให้กันด้วย
โอเค ให้เขาพูดคนเดียวพอ
การไปเซอร์พงเซอร์ไพรส์เค้ก
จริง ใครว่าไม่จริงดักยิงนะคะ
นี่เลยว่าไม่จริง
ใคร ดักยิงนะคะ
เจมีไนน์โฟร์ท
ว้าย
จริงคู่จริงเอ้าเอ้าคู่จริงเท่านั้น
น้องสองขวบเองคนสองขวบ
น้อยยังเด็ก
ใครว่าไม่จริงดักยิงนะคะ ลบให้หายไปจะลบเท่าไรไม่หายเลยไปไปไปไงเออเออ
เลิกให้หายไปเออใช่ไม่ไม่
ฟรีนเบค
วาย
เอาแล้วเอาลังเล
มันมีเคมีมันมันมีเคมีมานานแล้ว
มันจริงอยู่แล้วค่ะคนเราอ่ะ
ไม่มี
คนรักอ่ะดูตอนกินข้าวไปดูเลยคลิปที่ฟีนเขาคอยเตือนตลอดว่าพอน้องเบย์เขาทานเผ็ดไม่ได้
โทษนะโทษนะวันวันทำงานมั้งวะ หลิงออม
เขา take care กันแต่ละอย่าง
มันอยู่ แล้ว
ใครจะไม่ยอมเป็นแฟนพี่หลิง
ใครจะไม่เอาพี่หลิง
อยากบอกลิงลิงว่าเราทำขนาดนี้แล้วส่งเอกโลมาให้กินหน่อย
เอ็กโลให้หน่อย
อยากทาน
เตนิว
โอ้
อุ้ย
ย
หมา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 ของโพกาซังเขามีลูกกันแล้วชื่อน้องโพกา
อันนี้ปูชนียบุคคลรวมกัน
ขอใช้คำว่าคู่จริงในตำนานเลยอะ
ซัง นี่โพกาซังมีไอจีแล้วนะคะกดตามหลานได้นะคะ
นี่
แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าหลานขวบหนึ่งหรือสามขวบเปลี่ยนอายุทุกวัน
ฟอสบุ๊ก
อุ้ยแต่สองคนนี้เขามีเรื่องราวกันมาตั้งแต่อนุบาลสองนะเธอ บ้านอยู่ใกล้กันเขารู้จักกันในชีวิตตั้งแต่อนุบาลสอง
คือมันจะไม่ใช่ได้ยังไงเนาะ
อ่ะงั้นให้คู่จริงเลยอ่ะ
ใช่เลย อันนี้คือคู่จริง
โทมัสก้อง
เอางี้นะสงกรานต์ไว้ที่เหมือนเดิม
เคยได้ยินไหมว่าพี่โทไม่เอาใครแล้วนอกจากน้องกอง
จริง
อยากมีพี่โท
พีเจเลออน
มันอยู่แล้วไหม
ไม่แล้วนึงนึง
ไม่ได้
เอาไม่ได้
คือส่วนตัวเป็นแม่เลออนไง
เป็นมัมมี่พี่เจไม่ไม่ให้มีแฟน
แอน
น้องบอกมามาน้องอยากมีแฟน
เดี๋ยวรอโตก่อน
รอก่อนรอโตก่อนฟังนะหมาม่ายังเจาะกล่องนมให้อยู่เลย
ไม่ได้
ยังเจาะเองไม่เป็นจะมีแฟนได้ไง
ไม่ได้ยินไหมว่า
มามา หนูเจาะเองได้หนูทำเล็บเจล
หนูยังขอเงินไปทำเล็บเจลอยู่เลยไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้
ตีปอปอ
อุ้ย
ไป
อ่ะ อันนี้ไม่มีข้อมูลกูอยากฟัง
เอาอะ
ก็คู่จริง คนเป็นแฟนกันน่ะ ดูจากตรงนี้ก็รู้ว่าเป็นแฟนกันนี่มองไปตึกดูมันดิก็รู้ว่าเป็นแฟนกัน
ไหน ไหน อยู่ตรงนี้เหรอ
ตีปอปอเป็นแฟนกัน
ตึกไหนนะ
ดูดิ
นี่เหรอ อ๋ออยู่ตรงข้ามเหรอ
ดูอะไรนะเออ
โอ้ คือจากตรงเนี้ยคือได้ยินเสียงติติเรียกพี่ป๋อเลย
โอ้โห
คืออย่างงี้พี่ป๋อ